ได้มาละเป็นสมัยที่สี่นะครับแมนยูประกาศว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคว้าแข้งแห่งปีของสโมสรนะครับ คงไม่ใช่คนอื่นแล้วแหละครับคนนี้แบกที่สุดแล้วครับของแมนยูปีศาจแดงในฤดูกาลนี้นะก็แบกตลอดอะบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมของแมนยูนะครับได้รับเสียงโหวตให้คว้ารางวัลนักเตะแห่งปีของสโมสรและยังเป็นสมัยที่สี่ของตัวเขาด้วยครับบรูโน่เนี่ยยังคงเป็นหัวใจหลักของทีมเหมือนเดิมหลังเขาทำไปสิบเก้าประตูกับสิบเก้าแอสซิสต์นะครับจากการลงสนามห้าสิบสี่เกมในทุกรายการ อันนี้ขนาดกองกลางนะครับผมโอ้โหสิบเก้าประตูยิงมากกว่ากองหน้าซะอีกครับ แล้วถึงแม้แมนยูพบกับผลงานที่มันน่าผิดหวังสุดๆในพรีเมียร์ลีกครับแต่เพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสอย่างบรูโน่เองยังมีโอกาส พาแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในวันพุธหน้านะครับยังเหลือลุ้นอ่ะอีกเฮือกหนึ่ง อีกถ้วยหนึ่งให้ลุ้นผลงานเหล่านั้นนะครับทำให้บรูโน่ได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลนะครับให้คว้ารางวัลนักเตะแห่งปีของแมนยูไปเลยถือว่าเป็นสมัยที่สี่ของตัวเขาต่อจากปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นั่นยังทำให้บรูโน่เนี่ยคว้ารางวัลนี้เท่ากับดาบิด เดเกียแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดที่ต่างกวาดไปคนละสี่สมัยเหมือนกันนะ ส่วนนักเตะที่ได้รับเสียงโหวตมาเป็นอันดับสองก็คืออามัดเดียโลนะครับที่โชว์ฟอร์มน่าประทับใจในฤดูกาลนี้แต่ก็เจอปัญหาบาดเจ็บเล่นงานจนต้องพักไปช่วงหนึ่งครับ เสียงโหวตอันดับสามตกเป็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับอดีตกัปตันทีมแมนยูที่ฤดูกาลนี้รับบทฮีโร่เนี่ยช่วยทีมในช่วงเวลาสำคัญอยู่หลายครั้งรวมถึงประตูชัยในเกมชนะโอลิมปิกลียงสุดดราม่าห้าประตูต่อสี่นะครับแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับวันนั้นนะครับเดือดครับแตกบุดๆนะฮะ ก็ <laughs> ถือว่าเดือดจริงๆนะครับโอ้โหแมนยูกับโอลิมปิกลียงนะก็ถือว่าใส่กันนัวนะครับ นี่ฮะก็ดูอามัดดิโลหน่อยครับยิ้มแย้มแจ่มแมวนะ ยิ้มแย้มแจ่มแมวนะครับก็ถือว่า ผลงานเข้าตานะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงหลัง ก็ถือว่าสร้างผลงานตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ในวัยยังน้อยนะครับ ก็สร้างผลงานไปเรื่อยๆครับส่วนคนนี้ครับนูแซมาสราวีนะครับ ก็ถือว่ามาฟอร์มดี แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าฤดูกาลนี้ ผิดหวังกับแมนยูเล็กน้อยกับผลงานนะครับมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเพราะว่าอยู่กับอาแจกมาก็ลุ้นแชมป์มาตลอดอยู่กับไบเยิร์นก็ลุ้นแชมป์ตลอดแต่พอมาแมนยูแล้วมาเจอสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับสำหรับนูแซมาสราอุยนะครับ ไปดูข่าวสารของเรอัลมาดริดกันหน่อยนะครับเรอัลมาดริดเองครับถกเอเย่นดาวรุ่งของริเวอร์เพลทครับ เรอัลมาดริดครับยังไม่ตัดโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับที่ ที่เขามองมานานแล้วแหละแต่ชุดขาวเองไม่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า สี่สิบห้า ล้านยูโร ที ซี Sport ครับสื่ออาร์เจนตินานะครับรายงานบอกว่าวอเตอร์ตาเมครับแล้วก็ออกุสโตเฟร์นันเดสสองตัวแทนของฟรังโกมาสตานตูโอโนเนี่ยเดินทางมาที่มาดริดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อหารือกับเรอัลมาดริดเกี่ยวกับการย้ายทีมของมิดฟิลด์ดาวรุ่งของริเวอร์เพลทรายนี้โดยอายุอานาม สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับร่วมกับ ประชุมทาง FaceTime ด้วยเหมือนกันมานั้นก็ก็เข้ามาคุยด้วยแต่ FaceTime มานะครับแต่รายงานก็บอกว่าหัวข้อสำคัญในการหารือการเจรจากับริเวอร์เพลทต้นสังกัดของนักเตะเนื่องจากมาดริดไม่พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่า สี่สิบห้า ล้านยูโรของมาสตาตูโอโนโดยชุดขาวยินดีจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ชาวเซอร์ไตด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านยูโรนะครับขณะเดียวกันครับตราหมีแอตมาดริดแสดงความสนใจมาสตานตูโอโนเหมือนกันนะครับแต่ตราหมีเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับมิดฟิลด์รายนี้เช่นเดียวกับแมนซิตี้เปแอสเชลิเวอร์พูลหรือแมนยูเนี่ยไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอถึงริเวอร์เพลทโดยมีรายงานว่านักเตะเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่ย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดมากกว่าทีมอื่นๆนะครับสำหรับฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับ รอดูสถานการณ์ได้เลยนะถือว่ามีข่าวพักใหญ่ช่วงหนึ่งแล้วก็เนื้อหอมด้วยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้แต่ก็ต้องโชว์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ก่อนนะครับก็ต้องพิสูจน์ผลงานนะ ก้าวขึ้นมาครับก็มา เอ่อทางนั้นของอันนี้ก็มาทีมเดียวกับอันนี้นะ ฮูเรนอัลวาเรสอะก็มาจากริเวอร์เพลทเหมือนกันนะครับมาที่แมนซิตี้ครับก็โชว์ผลงานแบบโอ้โหสุดแจ่มแมวแวววับกลายเป็นกองหน้าระดับท็อปไปแล้ว โอ้โหฟอร์มเอาฤกษ์เอาชัยอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของฮูเรนอัลวาเรสครับถ้าคนนี้ตามมาก็อาจจะมีสิทธิ์ผงาดผลงานใครจะไปรู้นะครับมันต้องลองก่อน อ่าต้องเสี่ยงก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ หยอดหวานให้ลูกพี่หน่อยนะครับคาเซเมโร่ครับชี้ว่าเซมาบราซิลเนี่ยต้องการโค้ช big name แบบอันเชลอตินี่ หยอดหวานให้ลูกพี่เจ้านายเก่าหน่อย คาเซเมโร่นะครับกองกลางของแมนยูนะบอกว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องการกุนซือแบบคาร์โลอันเชลอติหลังอดีตเจ้านายของเขาเนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหวานจะช่วยโอ้ลูกพี่เรียกผมมาแน่นอน ยังไงลูกพี่ก็เรียกผมมาติดแน่ๆสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลได้ประกาศเมื่อวันจันทร์ว่าอันเชลอติจะเข้ารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับเรอัลมาดริดเนาะ คาเซมิโร่ครับผ่านการร่วมงานกับอันเชลอติในตอนที่เขาค้าแข่งกับเรอัลมาดริดโดยร่วมกันคว้าแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สองสมัยแล้วก็ลาลิก้าอีกสมัยหนึ่ง คาเซมิโร่ให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น บราซิลเขาบอกถึงลูกพี่เก่าเขาบอกว่า หลังจากติเต้อำลาไปก็ต้องเป็นเขาละบราซิลต้องการมืออาชีพแบบเขาบราซิลต้องการ big name แบบเขา อ่าคนที่แบบได้รับความเคารพ เขาคนนี้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อทั้งวิธีที่เขาพูดถึงฟุตบอลวิธีที่เขาเข้าใจฟุตบอล enjoy ไปกับเขาเถอะไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้เวลาเขาพูดถึงเรื่องฟุตบอลเขามีเสน่ห์มีพลังที่จะทำให้นักเตะโชว์สิ่งที่ดีที่สุดออกมาเค้นฟอร์มที่สุดยอดของนักเตะออกมา นำคุณภาพที่ดีที่สุดในตัวของนักเตะออกมา อันเชลอติจะเริ่มต้นพาแซมบ้าบราซิลลงสนามในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพบเอกวาดอร์วันที่ ห้า มิถุนายนและจากนั้นอีก ห้า วันให้หลังนะก็จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนปารากวัยนะครับ ตอนนี้บราซิลอยู่อันดับ สี่ ในตารางรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้และพวกเขาจะต้องจบ top หกสำหรับการตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบหก นะครับ สถานการณ์ยังคลุมเครือนะสำหรับบราซิลไม่ใช่ว่าจะ ออยู่รอดปลอดภัยนะถ้าคุณจะไปเนี่ย ต้องทำให้ได้นะครับคุณต้องโชว์ผลงานนะครับโอ้โห รอดูก่อนนะว่าบราซิลจะกลับมาได้ไม่ได้นะครับแต่นักเตะ เบอร์ท็อประดับต้นๆเนี่ยเยอะมากๆนะ ได้ไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ครับเพราะว่าความคาดหวังในบาเซบ้ามันก็สูงอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่สูงนะสูงนะครับผมอืมต้องรอดูเนาะสำหรับสถานการณ์ของทีมชาติบราซิลและการทำทีมของคาร์โล อันเชล็อตติว่าจะพิสูจน์ได้ไม่ได้ อังเก้โปสเตโกกูครับบอกว่าคูลูเซฟสกี้เนี่ยต้องพัก สองถึงสาม เดือนหลังผ่าเข่านะครับ โชคร้ายจริงๆครับหลังอังเก้โปสเตโกกูกับพี่แอนเนี่ยกุนซือของสเปอร์ครับเปิดเผยว่าดิยันคูลูเซฟสกี้จะต้องพักเป็นเวลาอย่างน้อยนะ สองถึงสาม เดือนหลังจากเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าสเปอร์เปิดเผยครับเมื่อเมื่อวานนะครับว่าดาวเตะทีมชาติสวีเดนอย่างเดยันคูลูเซฟสกี้ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าหลังพบอาการบาดเจ็บจากเกมพบคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์แต่ก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเขาจะพักนานขนาดไหน แล้วปอสเตโกกูกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบแอสตันวิลล่าคืนนี้ครับว่า คูลูเซฟสกี้เนี่ยจะพลาดเกมยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศสัปดาห์หน้าแล้วเขาจะต้องใช้เวลาเป็นเวลาอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม เดือนในการพักตัว ปอสเตกูบอกว่า เป็นข่าวที่น่าผิดหวังมากทีแรกเราคิดว่ามันไม่ได้หนักหนาดูเหมือนจะเป็นอาการเจ็บที่ค่อนข้างดีแต่พออีกวันถัดมามันแย่หนัก เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดเลยทำให้เขาพัก สองถึงสาม เดือนเราจะรอดูนะการกลับคืนมาในสนามซีซั่นหน้าบอกตามตรงว่าผมมีแค่ข้อมูลเบื้องต้นของการพักฟื้นมันจะทำให้เขาต้องรักษาตัวไปสักระยะหนึ่ง อาการเจ็บของคูลูเซฟสกี้เป็นข่าวร้ายสำหรับสเปอร์เพราะตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ของพวกเขายิ่งเหลือน้อยก่อนเจอแมนยูในนัดชิงยูโรปาลีกเจมส์เมดิสันกับลูคัสเบิร์กวาลก็พบอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ซึ่งหนักหนาพอจะทำให้พวกเขาเนี่ยพักตลอดเกมที่เหลือในฤดูกาล ทั้งนี้มีข่าวว่าเบิร์กวาลอาจจะ comeback ทันเวลาเจอกับแมนยูอย่างไรก็ตามครับ กุนซือชาวออสซี่อย่างอังเก้นะก็ปฏิเสธเรื่องนี้บอกว่า ไม่หรอกนะมันยังตามช่วงระยะเวลาเดิมมันไม่ใช่อาการเจ็บที่พักยาวแต่เขาเพิ่งกลับมาสวมสตั๊ดและกลับมาลงสัมผัสพื้นหญ้าเขาน่าจะใช้เวลาอีกสักพักละสำหรับเบิร์กวาลนะครับ โอ้มาเจ็บตอนที่จะชิงเนี่ยดิมัน โอ้โห มันเป็นอะไรที่ มันมันถ้าถามว่าตรงๆเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่โคตรจะเจ็บจี๊ดเลยนะ มาเจ็บตอนที่กำลังจะชิงอะ ชิงยูโรปาลีกอะโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง